สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดี ปีใหม่วันที่3มกราคมพ.ศ. 2566ครับผมนี่ผมจำปีได้แล้วครับ วันนี้ตื่นเช้า จะไปทำงานครับผม ขับรถจะไปทำงานที่แหลมฉบัง เป็นวันดี เป็นวันแรกของการทำงานเริ่มต้นแห่งปี วันนี้มีหลายๆอย่างก็คือ1ผม ได้งานใหม่ไปทำงานที่ใหม่ สองก็ นอนหลับพักผ่อน เพียงพอตื่นเช้ามาก็สดชื่น สบายดื่มกาแฟไป2แก้วแล้ว แล้วก็ ทานน้ำมันปลาไป2เม็ด เดี๋ยวไปถึงกลางทางก็จะแวะซื้อข้าว เป็นมื้อเช้า ก็ตั้งใจทำสิ่งที่มัน ทำให้สุขกายสบายใจแล้วก็ไม่ฉุกละหุกทำให้การเดินทางการทำงานมันราบรื่นสำหรับวันแรก ของปี เหมือนกระดุมเม็ดแรกของปีนี้ถ้าเราทำให้มันดี เราติดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกต้องเราก็จะเม็ดต่อๆไปมันก็จะไม่สะดุดจาก วันแรกที่เราทำ วันนี้ที่เราทำพรุ่งนี้มันจะกลายเป็นอดีตทันที ถ้าเราอยากจะรู้ผมถือคติอย่างนี้ถ้าเราอยากจะรู้อนาคต ให้เรารู้วันนี้ว่า เป็นอย่างไร และรู้เมื่อวานเป็นอย่างไรถ้าเรารู้อดีตก็คือเมื่อวาน และรู้ ปัจจุบันก็คือวันนี้ เราสามารถทำนายอนาคตได้ไม่ยากครับ อาจจะไม่ถูกซะทั้งหมดแต่อย่างน้อยๆถ้าเรารู้อดีตกับปัจจุบันแล้ว อนาคต มันก็เหมือนเราขีดเส้นตรงนั่นแหละจุดเริ่มต้นของเส้นมันมาตรงไหนมันมาจากตรงไหน ตรงกลางของเส้นมันมาตรงไหนถ้าขีด จุดเริ่มต้นของเส้นมาถึงตรงกลางแล้ว เราสามารถมองถึงจุดที่เส้นกำลังจะไปได้ถ้าขีดเป็นเส้นตรงนั่นคืออนาคต แต่ถ้าเราไม่รู้อดีตหรือเราทำปัจจุบันไม่ดี อนาคตมันก็ค่อนข้างจะพูดยาก เดาลำบากนะครับ ก็มาสวัสดีปีใหม่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ โดยปกติแล้วเรื่องของการอวยพร ก็ไม่อยากจะอวยพรเพราะว่า ท่านที่เข้ามารับชมก็มีทั้ง คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็รุ่นเดอะ รุ่นซีเนียร์ ก็ยังไงยังไงก็เอาเป็นว่าเราทำอะไรที่มันสุขกายสบายใจไม่เดือดร้อนใคร ก็น่าจะเป็นผลดีที่สุดในการดำเนินชีวิต วันนี้เป็นวันแรกในการทำงานของปี 2566 มันเป็นกระดุมเม็ดแรก เราติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้องไปด้วยกันครับผม วันนี้มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณท่านที่กำลังรับชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รบกวนฝากช่องหน่อยครับผม ผมเปิดช่อง YouTube เข้าไปใน YouTube ชื่อช่องอ๋อยการเกษตร ก็ช่วงวันธรรมดาผมก็จะโพสต์คลิปโพสต์วิดีโอในช่วงหลังเวลาเลิกงานแล้วที่ไม่กระทบกับงานนะครับ ก็จะ ทำเรื่องของวิถีชีวิตของพนักงาน ที่ทำงานประจำคนหนึ่งเตรียมตัวยังไงที่จะเกษียณในอนาคตในวันข้างหน้า เตรียมตัวที่จะ ไปในอนาคตของด้านการเกษตรนะครับ ก็รบกวนพี่ๆเพื่อนช่วยเข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ หวังว่าปีนี้จะทำให้ผ่านกฎของ YouTube ก็คือมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป และก็มีเวลารับชม 4,000 ชั่วโมงขึ้นไป ก็ ยังไงก็ รบกวนพี่ๆเพื่อนหน่อยครับ วันนี้เป็นวันดีครับผมปะ เติมพลังแล้วออกไปทำงานด้วยกัน ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องวันต่อไป จะได้ไม่สะดุดจากกระดุมเม็ดที่ผ่านมาครับผม ก็วันนี้มากล่าวทักทายแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปทำงานแล้ว ก็งั้นก็เดี๋ยวเราลากันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเย็นๆไปทำงานแล้ววันแรกงานใหม่ แล้วก็ไปทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเย็นๆมาเล่าสู่กันฟังครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ